สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฟองอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์และฟองก็พาทุกคนมาที่งาน GrabX สองพันยี่สิบห้า ค่ะ งานในวันนี้นะคะเรียกได้ว่าจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์และ service ที่ใช้ เอ ไอ เยอะมาก งานวันนี้จะเป็นยังไง Product อันไหนน่าสนใจบ้าง ตามฟองมาดูกันเลยค่ะ
งาน GrabX สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ Grab ได้เปิดตัวฟีเจอร์มากถึง เก้า ตัว ที่ได้ถูกดีไซน์ออกมาจากการศึกษาความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่ม และที่สำคัญคือตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันของเรา ความเข้าใจง่ายในการเปิดตัวฟีเจอร์ของเขาเนี่ยคือเขาเปรียบเทียบว่าเราทุกคนมีบทบาท หน้าที่ ความต้องการในแต่ละวันที่แตกต่างกัน เช่น เป็นพ่อแม่ กินข้าวคนเดียว นักสะสมโค้ด สายประหยัดช่วงสิ้นเดือน สั่งข้าวกินกันกับเพื่อน ต้องการความปลอดภัยในการเดินทาง หรือว่าจะเป็นนักล่าของอร่อย ซึ่งไม่ว่าวันนั้นเราต้องการบริการแบบไหน ใน Grab ก็จะมีให้ครบหมด ภายใต้แนวคิด for every you และอีกหนึ่งความน่าสนใจในการเปิดตัวครั้งนี้คือ Grab ได้มีการจับมือกับ OpenAI เพื่อเอาเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ
Philosophy is A I first, with heart.
งานในวันนี้ค่ะยังได้เจอคุณแอนโทนีตัน ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้งของ Grab ด้วย ฟีเจอร์ Grab จะมีอะไรเด็ด มาเดี๋ยววันนี้ Spotlight จะสรุปให้ฟัง มาเริ่มกันที่ Grab for Family and Teen ตอบโจทย์พ่อแม่ที่กังวลเวลาลูกๆต้องเดินทางคนเดียว ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะโดนลักพาตัวอีกต่อไป เพราะฟีเจอร์นี้คุณพ่อคุณแม่สามารถเชื่อมบัญชีของตัวเองกับลูกๆได้ tracking ได้ตลอดเวลาว่าลูกของเราอยู่ที่ไหน คนขับจะต้องผ่านการตรวจสอบ และมีคะแนนรีวิวในระดับที่สูงเท่านั้น มีระบบการยืนยันตัวตนด้วยพิน บังคับเปิดฟีเจอร์ Audio Protect ซึ่งจะมี Gen เอ ไอ คอยตรวจจับความผิดปกติตลอดเวลาแบบ Real Time ซึ่งตอนที่ฟองฟังตอนแรกเนี่ยก็มีข้อสงสัยตรง Audio Protect ค่ะ ว่า เอ ไอ เนี่ยจะสามารถจับเสียง สำเนียง ภาษาถิ่น หรือว่าศัพท์วัยรุ่นได้ไหม เลยได้มีการถามคุณฟิลิปแคนโดล ซี พี โอ ของ Grab
Thank you so much. Um, my name is Franz from AmarinTV from Thailand. Um, I have a question for the feature of Grab for Family, the Audio Protect. As we know, like Thailand, we don't have just one accent or dialect and also um, slang. So when you detect the voice from A I, so that means that A I can detect from all dialect, slang, or um, accent.
ซึ่งคุณฟิลิปบอกว่าได้ค่ะ ส่วนในช่วงเทศกาลอย่างสงกรานต์ตรุษจีน หรือแม้แต่กินเลี้ยงออฟฟิศ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องสั่งของกันเยอะ แล้วก็เจอปัญหาไรเดอร์ไม่สามารถส่งของภายในรอบเดียวหมด Grab ก็ได้มีการเปิดฟีเจอร์ Gathering Made Seamless ซึ่งก็จะมี เอ ไอ คอยช่วยตรวจออเดอร์ บ้านไหนสั่งของเยอะ เอ ไอ ก็จะเพิ่มจำนวนไรเดอร์ให้เอง โดยความเลิศเนี่ยคือของจะมาส่งในเวลาที่พร้อมกัน มาค่ะ คนโสดทั้งหลาย สอง ฟีเจอร์นี้ทำมาเพื่อคุณ หมดปัญหาการกินข้าวคนเดียวที่ต้องจ่ายแพง โดย Grab Food for One อร่อยด้วยเมนูจานเดียวในราคาสบายกระเป๋า ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อ และมีค่าส่งที่ตายตัว ส่วนใครที่เจอปัญหาอยากสั่งชานม แต่ว่าหน่อยค่าส่ง ค่า small order แพงกว่าค่าชานมซะอีก ก็ไม่ต้องเศร้าอีกต่อไปค่ะ เพราะเขาได้มีการเปิดฟีเจอร์ Share Saver เพราะ เอ ไอ จะช่วยหาคนที่สั่งเหมือนเราใน location ใกล้เรา มาช่วยแชร์ค่าส่งกันด้วยค่ะ ส่วนสายเที่ยวนี่คือ สอง ฟีเจอร์เด็ดเพื่อคุณ Advanced Booking จองรถรับส่งสนามบินล่วงหน้า แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าถ้าเครื่อง delay เนี่ยคนขับจะไม่รู้ เพราะ เอ ไอ จะคอยเช็คให้หมดเลย นอกจากนี้ก็ยังมี Grab Travel Pass ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวสายส่วนลด ซื้อแพ็กเกจทัวร์ผ่านแอปได้เลย แต่ถ้าใครเป็นสายนักล่าของอร่อย ร้านอาหาร Hidden Gems ก็ยังมีฟีเจอร์ Dine Out Discovery ค้นหาร้านอร่อยตามที่ต่างๆ โดยเราสามารถเลือกประเภทของอาหารได้เลย แล้วยังสามารถเขียนรีวิว ให้คะแนน ดูรูป เช็คเวลาเปิดปิดของร้าน แล้วก็ยังสามารถจองโต๊ะก่อนไปกินได้อีกด้วย แล้วก็ไม่ต้องสลับแอปอื่นให้เสียเวลา เพราะเราสามารถเข้า Grab Map ให้นำทางเดินทางไปที่ร้านได้เลยค่ะ ส่วน Partner Grab ฟีเจอร์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น เอ ไอ Merchant Assistant ตอบโจทย์ร้านค้าที่อยากมีเพื่อนคู่คิดอย่าง เอ ไอ เช่น เราสามารถถามวิธีเพิ่มยอดขาย ร้านเราควรต้องปรับปรุงอะไรบ้าง เอ ไอ Driver Companion Voice Report ตอบโจทย์ Driver อยากหนีรถติดแต่อยากวิ่งงานเพิ่ม โดย Grab จะใช้ Data และระบบ เอ ไอ เข้ามาคาดการณ์การจราจรในแต่ละพื้นที่บน Grab Map โดยสามารถบอกสภาพการจราจรได้แบบ Real Time ซึ่งทำให้เหล่า Driver ได้มีโอกาสในการรับงานเพิ่ม และมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
งานในวันนี้นะคะฟองจับได้ สาม คำค่ะ นั่นก็คือ ecosystem seamless แล้วก็ เอ ไอ มาแน่ค่ะใน Grab